สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า นะวันนี้นะครับผมมีข้อมูลนะครับเป็นแหล่งเงินทุนจากธนาคารออมสินมาแบ่งปันกันนิดนึงนะครับสำหรับในส่วนของใครที่ต้องการสร้างงานสร้างอาชีพก็เป็นสินเชื่อออมสินนะครับให้กู้เงินเนี่ยนะครับทำธุรกิจสู้โควิดครับผมมีเงื่อนไขแล้วก็มีรายละเอียดเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับช่วงท้ายมีแบ่งปันนิดนึงซึ่งมันมีข่าวสำหรับในส่วนของธนาคารออมสินเนี่ยเขาบอกว่านะครับผมนะให้ทุกอาชีพกู้ สามหมื่น บาทผ่อน หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนอันนี้เป็นข้อมูลหรือข่าวปลอมนะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดและติดตามกันว่าเอ๊ะมันข่าวปลอมอย่างไรหรือในส่วนของธนาคารออมสินนะครับปล่อยกู้ทุกอาชีพนะครับ สามหมื่น บาทนะผ่อนเดือนละ หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนอ่ะอันนี้เดี๋ยวสุดท้ายมาดูข้อมูลกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับเริ่มต้นนี้ตามที่แบ่งปันไปนะครับก็ยังมีในส่วนของการช่วยเหลือหรือเป็นแหล่งเงินทุนสำหรับนะครับหลายท่านที่กำลังสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินเนี่ยนะครับผมก็เปิดรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขรวมไปถึงในเรื่องของการสมัครนะครับผมนะผ่านเว็บไซต์ของออมสินเลยนะเดี๋ยวมีลิงก์ให้นะครับทีนี้ในเรื่องของสินเชื่อออมสินสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยนะครับคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะก็เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับมีถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็สถานประกอบการที่แน่นอนนะครับผมไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินครับเป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพนะครับหรือผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กผู้ขับขี่รถสาธารณะที่ผ่านการฝึกอบรมจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชนที่มีความน่าเชื่อถือหรือมีประสบการณ์นะครับในการประกอบอาชีพดังกล่าวมาแล้วแบ่งเป็นสามกลุ่มดังนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าสามกลุ่มที่ว่าคืออะไรบ้างกลุ่มที่หนึ่งครับก็คือผู้เริ่มประกอบอาชีพหรือผู้ประกอบการรายย่อยนะครับประกอบไปด้วยผู้ที่ผ่านการอบรมอาชีพช่างทุกประเภทเช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับผู้ประกอบอาชีพเสริมสวยตัดผมเป็นต้นนะและก็ผู้ที่ไม่ใช่งานช่างเช่นจำหน่ายสินค้าออนไลน์การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงการจัดดอกไม้เป็นต้นนะครับโดยมีใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนหรือเอกสารอื่นตามประเภทของอาชีพนะอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งครอบคลุมประมาณนี้นะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือผู้ขับขี่รถสาธารณะประกอบด้วยนะครับผู้ขับขี่รถแท็กซี่หรือรถตู้สาธารณะหรือรถรับจ้างขนส่งสินค้า โดยมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะหรือเอกสารอื่นตามประเภทอาชีพนะครับ กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้ประกอบการขนาดเล็กประกอบไปด้วยอะไรนะครับผู้ประกอบการที่มีสถานที่จำหน่ายหรือสถานที่ให้บริการที่แน่นอนเช่น ร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยแฟรนไชส์ร้านนวดแผนไทยร้านสปาอู่ซ่อมรถเป็นต้น โดยมีทะเบียนพาณิชย์ครับแล้วก็ทะเบียนการค้าสัญญาแฟรนไชส์หรือเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับทราบในส่วนของคุณสมบัตินะในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้นะครับก็คือสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนั่นเองนะครับวัตถุประสงค์นะก็ต้องบอกว่าเป็นทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพครับแล้วก็เสริมสร้างนะครับสภาพคล่อง ในการประกอบอาชีพครับแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนนะฮะในการประกอบอาชีพจากการได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งนะครับต้องไม่ใช่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์สินเชื่อเช่าซื้อนะครับ ประเภทสินเชื่อเนี่ยก็เป็นกู้ระยะยาวนะครับนะจำนวนเงินอ่านะครับก็ให้กู้ไม่เกินนะครับผม สามแสน บาทต่อรายโดยแยกตามกลุ่มอาชีพดังนี้อ่ะมาดูกันนิดนึงตะกี้เรามีหมวดเงื่อนไขที่ต้องทราบเนี่ยประมาณสามกลุ่มใหญ่ๆอันนี้เขาก็ลงรายละเอียดมานิดนึงว่าแต่ละประเภทนะครับผมนะจะได้รับวงเงินกู้สูงสุดเท่าไหร่นะครับถ้าเรามาดูในเรื่องของผู้ประกอบการวิชาชีพช่างเช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงผู้ประกอบอาชีพเสริมสวยหรือตัดผมเนี่ยท่านสามารถที่จะกู้ได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่ช่างเช่นจำหน่ายสินค้าออนไลน์การดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับการจัดดอกไม้เป็นต้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะ ผู้ขับขี่รถสาธารณะประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่หรือรถตู้สาธารณะหรือรถรับจ้างขนส่งสินค้าเนี่ยอันนี้วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ผู้ประกอบการร้านแฟรนไชส์ก็วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนเช่นร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยแฟรนไชส์ร้านนวดแผนไทยร้านสปาอู่ซ่อมรถเป็นต้นเนี่ยวงเงินกู้ไม่เกิน สามแสน บาทอ่ะอันนี้ก็แยกเป็นกลุ่มประเภทกิจการนะครับลองดูว่าท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนสนใจนะครับผมนะเท่าไหร่อย่างไรนะครับนั่นคือในเรื่องของจำนวนนะฮะเงินที่ให้กู้แบ่งตามประเภทกิจการนะครับ ต่อมาครับอัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีอันนี้ตลอดอายุสัญญากู้เลยนะครับระยะเวลาชำระคืนเงินกู้นะก็จะสูงสุดไม่เกินห้าปีวงเล็บหกสิบงวดอันนี้คือเป็นสูงสุดของเขา นะครับรวมกับระยะเวลาในการปลอดชำระเงินงวดนะครับวงเล็บนะฮะเงินงวดและดอกเบี้ยหกงวดแรกเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องชำระท่านก็ไปชำระงวดที่เจ็ดนะเป็นต้นไปจนกว่าจะปิดบัญชีหรือครบสัญญานะครับ หลักประกันการกู้นะในกรณีที่วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับอันนี้ไม่มีหลักประกัน ในกรณีที่วงเงินกู้ หนึ่งแสน ถึง สามแสน เนี่ยนะครับจะต้องใช้บุคคลค้ำประกันโดยบุคคลค้ำประกันจะต้องมีรายได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบของวงเงินกู้นะอันนี้ก็สิ่งที่เราจะต้องทราบนะครับเอาละทีนี้เรามาดูเอกสารนะครับประกอบการกู้นิดหนึ่งนะว่าจะต้องเตรียมอะไรในเรื่องของการขอสินเชื่อตัวนี้นะครับถ้าเป็นนะครับประเภทกิจการผู้ประกอบวิชาชีพช่างนะครับเช่นช่างปูนช่างแอร์ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมช่างซ่อมอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงผู้ประกอบอาชีพเสริมสวยนะครับหรือตัดผมเป็นต้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องเตรียมเอกสารก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ทะเบียนบ้านผู้กู้นะครับใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรที่ผ่านการอบรมจากหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนหรือเอกสารอื่นๆตามประเภทของอาชีพนะอันนี้เป็นฉบับจริงนะแล้วก็รูปถ่ายนะครับสถานประกอบการอันนี้ถ้ามีนะอ่ะนี่ก็เป็นในส่วนของกลุ่มประเภทช่างนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่ใช่งานช่างเช่น จำหน่ายสินค้าออนไลน์นะครับการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงการจัดดอกไม้เป็นต้นนะครับเอกสารที่จะต้องเตรียมก็จะมีบัตรประชาชนของผู้กู้ทะเบียนบ้านผู้กู้ ใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรหรือผ่านการอบรมจากหน่วยงานรัฐหรือเอกชนหรือเอกสารอื่นๆครับตามประเภทของอาชีพวงเล็บฉบับจริงนะครับแล้วก็จะมีรูปถ่ายสถานประกอบการนะนะครับต่อมานะครับประเภทผู้ที่ขับขี่รถสาธารณะประกอบไปด้วยผู้ขับขี่รถแท็กซี่รถตู้สาธารณะรถรับจ้างขนส่งสินค้าสิ่งที่ท่านต้องเตรียมคือนะครับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ทะเบียนบ้านของผู้กู้ ใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะฉบับจริงแล้วก็รูปถ่ายสถานประกอบการอันนี้ถ้ามีนะนะครับต่อมาครับผู้ประกอบการร้านค้าแฟรนไชส์สิ่งที่จะต้องเตรียมเอกสารก็จะมีบัตรประชาชนผู้กู้ทะเบียนบ้านของผู้กู้สัญญาธุรกิจแฟรนไชส์เอกสารประมาณการรายได้รายจ่ายของธุรกิจแฟรนไชส์แล้วเขาก็จะมีแนบนะครับเอกสารแบบฟอร์มด้วยนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายนะครับแล้วก็รูปถ่ายสถานประกอบการนะนะครับประเภทกิจการสุดท้ายคือผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีสถานที่จำหน่ายที่แน่นอนเช่นร้านค้าปลีกร้านค้าส่งโชห่วยร้านนวดแผนไทยร้านสปาอู่ซ่อมรถเป็นต้น สิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับก็จะมีบัตรประชาชนของผู้กู้ ทะเบียนบ้านของผู้กู้ บัญชีรายรับรายจ่ายนะฮะหรือ statement รายได้จากสถานประกอบการย้อนหลัง หก เดือน ทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ของสถานประกอบการ รวมไปถึงรูปถ่ายสถานประกอบการอ่ะอันนี้ก็เป็น ห้า ประเภทกิจการใหญ่ๆ แล้วก็เอกสารที่แต่ละประเภทกิจการ ท่านจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผมอ่ะลองดูข้อมูลนะครับ สิ่งที่เขามีเขาบอกว่าวงเงินเนี่ยนะครับเขาเตรียมไว้ในโครงการนี้นะครับที่เป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพเนี่ยเขากำหนดวงเงินไว้อยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทก็ไม่น้อยนะครับแต่ว่าก็ต้องรีบกันนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่ามันก็เริ่มมานะครับนานๆพอสมควรละนะครับแต่ว่ายังมีอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับทีนี้ระยะเวลาสิ้นสุดของโครงการนะเขาบอกว่าผู้ประกอบการที่สนใจแล้วกันครับที่สามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านธนาคารออมสินได้โดยจะต้องอนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ กันยายน หกห้า หรือจนกว่าวงเงินของโครงการจะหมดนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ย้ำกันเพราะฉะนั้นตั้งไว้นะครับในขอบเขตก็ไม่เกิน สามสิบ กันยายน หกห้า นะครับทีนี้ในเว็บไซต์ของประกันสังคมที่เป็นลูกค้ารายย่อยแล้วก็นโยบายของรัฐเนี่ยเมื่อท่านอ่านรายละเอียดเหล่านี้ที่ผมแบ่งปันไปเนี่ยนะครับแล้วก็มาข้างล่างสุดมันจะมีคำว่าลงทะเบียนคลิกนะครับผมนะตรงเนี้ยท่านสามารถนะครับกดลงทะเบียนหรือคลิกตรงนี้ได้นะครับก็เป็นปุ่มข้อความนะสีขาวตรงนี้เมื่อท่านคลิกมานะครับผมเขาก็จะมีหน้าแรกเขาเรียกว่ารายละเอียดของสินเชื่อนะครับสร้างงานสร้างอาชีพมีคุณสมบัติตามที่แบ่งปันไปมีวัตถุประสงค์มีรายละเอียดตามที่เราแบ่งปันตะกี้นี้นะครับผมนะแล้วก็ไล่มาจนข้างล่างสุดเขาบอกว่านะครับผมนะเมื่อท่านได้อ่านแล้วเนี่ยท่านจะต้องติ๊กหนึ่งทีบนนะครับข้อความว่าข้าพเจ้าตกลงยินยอมให้ธนาคารซึ่งเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้กับธนาคารครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนขออนุมัติวงเงินสินเชื่อนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องติ๊กตรงนี้ก่อนหลังจากที่ท่านอ่านรายละเอียดแล้ว กรณีลงทะเบียนด้วยตนเองไม่สำเร็จโปรดติดต่อธนาคารออมสินสาขาใกล้สถานประกอบการของท่านนะอันนี้เป็นข้อความแดงไว้ให้รับทราบนะครับเมื่อติ๊กเรียบร้อยนะครับอ่านทำความเข้าใจเรียบร้อยท่านก็กดคำว่า ลงทะเบียนนะครับเมื่อกดมาหน้าลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมก็จะมีรายละเอียดที่ท่านจะต้องกรอกนะครับขออนุญาตมาแบ่งปันเบื้องต้นนะในส่วนของรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีข้อมูลการลงทะเบียนซึ่งประกอบไปด้วยนะครับนะสิ่งที่ท่านจะต้องกรอกให้ครบถ้วนเพื่อสิทธิประโยชน์นะครับช่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของเลขที่บัตรประชาชนนะก็จะใส่ไปนะใส่เลขที่คำนำหน้านะครับนะอันนี้ท่านเลือกนะครับผมก็จะมีนายนางนางสาวนะครับแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับนะเสร็จแล้วก็ระบุในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับก็จะมีปีมีเดือนนะครับมีวันอันนี้เลือกได้ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมนะก็กรอกใส่ไปเขาก็จะให้นะครับระบุยืนยันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของเบอร์มือถือนะครับ เสร็จแล้วมาที่อยู่ปัจจุบันนะครับก็ใส่ไปนะเลขที่หมู่บ้านถนนนะครับจังหวัดนะเลือกอำเภอเลือกตำบลเลือกรหัสไปรษณีย์อันนี้ก็ให้ใส่ไปนะครับที่อยู่ข้อมูลกิจการนะครับก็ระบุชื่อนะสถานประกอบการมีชื่อไหมนะครับถ้าเป็นร้านเสริมสวยชื่อร้านของท่านชื่ออะไรนะครับถ้าเป็นในส่วนของแผนกงานช่างมีไหมชื่อว่าอะไรก็ใส่ไปนะครับที่ตั้งสถานประกอบการเขาก็มีให้ติ๊กว่าที่เดียวกับที่อยู่ปัจจุบันไหมหรือคนละที่ถ้าคนละที่เนี่ยท่านติ๊กปุ๊บก็ต้องกรอกรายละเอียดว่าสิ่งที่ท่านทำงานอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะนะครับประเภทการดำเนินการอันนี้เขาให้เลือกนะครับผมก็จะมีประเภทวิชาชีพนะช่างต่างๆผู้ขับขี่ผู้ค้าปลีกผู้ค้าออนไลน์โอ้นี่ครับเพียบเลยนะครับเลือกเอามันมีให้เลือกอยู่ จำนวนเงินที่ต้องการกู้นะครับอย่างที่บอกไปว่าตามที่ระบุนะ ว่าในแต่ละกลุ่มกิจการเนี่ยนะครับกู้ได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่น ถูกไหมครับเริ่มมาแสนแล้วก็ถึง สามแสน นะฮะที่เคยแบ่งปันไปก็ดูว่าท่านต้องการเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะต้องการน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับก็ลองใส่ข้อมูลตรงนี้ไปนะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งนะครับต่อมาส่วนที่สองก็ครับก็คือเอกสารหลักฐานประกอบอาชีพตะกี้นี่แหละนะฮะที่ท่านจะต้องเตรียมเป็นไฟล์มีอะไรบ้างก็คือเอกสารทะเบียนการค้าทะเบียนพาณิชย์หรือสัญญาแฟรนไชส์เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอื่นๆหรือใบอนุญาตขับขี่นะครับใบประกาศนียบัตรหรือวุฒิบัตรเอกสารอื่นตามประเภทกิจการนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ตามที่นะครับบนเว็บไซต์เนี่ยท่านจะต้องเลือกแล้วก็จะต้องดำเนินการสแกนไฟล์หรือถ่ายรูปแล้วก็ต้องเลือกเข้ามาใส่ เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับมันเป็นเอกสารหลักฐานเพื่อสร้างความเชื่อถือถ้าท่านต้องการที่จะได้รับการกู้ในครั้งนี้เนี่ยท่านก็จะต้องนะครับผมนะมีเอกสารสำคัญเหล่านี้นะครับเพื่อจะให้เกิดความเชื่อมั่นและความมั่นใจ เพื่อจะได้มีการอนุมัติสินเชื่อดังกล่าวที่ท่านต้องการนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต่อมานะครับส่วนต่อมาคือเป็นการเลือกสาขาที่ใกล้กับสถานประกอบการหรือใกล้เคียงที่อยู่ท่านอยู่ปัจจุบันนะครับเขาก็มีให้เลือกว่าจังหวัดไหนนะครับท่านก็เลือกเลยนะครับแล้วก็เลือกอำเภอใดสาขานะครับเมื่อท่านเลือกจังหวัดเลือกอำเภอมันก็จะมีสาขาที่ให้ท่านเลือกว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับกรุณาเลือกวันสะดวกในการยื่นเอกสารติดต่อนะครับหลังจากที่เราส่งในเว็บไซต์แล้วท่านก็จะต้องเลือกระบุว่าท่านต้องการที่นำตัวจริงเนี่ยมาให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ยวันใดอย่างไรนะอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนสุดท้ายที่จะต้องทำการเลือกข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับโปรดยืนยันตัวตนนะอันนี้เขาก็จะให้ท่านดำเนินการนะครับเป็นการที่จะเลื่อนนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะนะครับผมท่านก็ทำการเลื่อนภาพมันมันมีรูปภาพอยู่นะครับเมื่อเลื่อนเสร็จแล้วนะครับผมก็จะต้องติ๊กถูกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ บนข้อความข้าพเจ้ายอมรับตรงนี้แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนอ่ะก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนขอสินเชื่อนะครับนะที่หลายท่านก็ต้องการเอาไปเสริมสร้างงานไปเสริมสร้างอาชีพที่ทำอยู่นะครับก็จะได้นะฮะมีแหล่งเงินทุนเหล่านี้เข้ามาเพิ่มเติมเสริมกันนะครับผมเอาละก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะในส่วนของเงื่อนไขวิธีการกู้นะครับเบื้องต้นทำอย่างไรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการลงทะเบียนคร่าวๆให้กับทุกท่านได้รับทราบถ้าสนใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นสินเชื่อนะครับผมสร้างงานสร้างอาชีพนะครับทีนี้เรื่องสุดท้ายนะครับอย่างที่แจ้งไปครับมันมีข่าวปลอมข่าวหนึ่งเป็นของนะครับข้อมูลที่ออกมาบอกว่าธนาคารออมสินนะครับให้กู้ทุกอาชีพกู้ สามหมื่น บาทผ่อน หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนอันนี้นะครับตามที่ตรวจสอบข้อมูลจากกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจของสังคมก็แจ้งข้อมูลมานะครับว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลปลอมนะครับผมนะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นใครที่นะครับเห็นข้อมูลว่าออมสินอนุมัติทุกอาชีพ สามหมื่น บาทผ่อนนะครับหกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนอันนี้นะครับผมเป็นข้อมูลปลอมหรือเป็นข่าวปลอมนะครับไม่ใช่ข่าวจริงนะเอาละก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันประมาณนี้นะครับถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็จะแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์และถ้าท่านสนใจก็ดำเนินการตามที่แบ่งปันได้นะครับผมนะหรือถ้าท่านยังไม่มั่นใจก็โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารก่อนนะครับผมนะก็จะได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้เพิ่มเติมกันเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ